วันนี้พามาทำความรู้จักกับสมุนไพรช่อฟ้านะคะ สมุนไพรช่อฟ้าเป็นสมุนไพรอบแห้งชนิดต้มค่ะ ชนิดต้มแปลว่าต้องต้มก่อนรับประทานนะคะ วิธีการต้มก็คือช่อฟ้า 1 ห่อ ต้มในน้ำสะอาด 3.5 ลิตรค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอน้ำเดือดก็เคี่ยวต่ออีก 20 นาที แล้วก็พักไว้นะคะ รอให้เย็นค่ะ กรองเอากากสมุนไพรออกค่ะ แล้วก็เก็บเอาน้ำสมุนไพรใส่ตู้เย็นไว้รับประทานนะคะ ช่อฟ้า 1 ห่อจะรับประทานได้ 2 ถึงสัปดาห์เลยค่ะ การรับประทานนะคะก็คือดื่มก่อนนอนวันละ 1 แก้วเล็กๆค่ะ พอตื่นขึ้นมาก็จะขับถ่ายสะดวกนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติเด่นของช่อฟ้าก็คือช่วยให้ขับถ่ายง่าย ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ คนที่ดื่มช่อฟ้าเป็นประจำก็เลยจะพุงยุบลง แล้วก็น้ำหนักลดลงไปด้วยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยช่อฟ้าก็ยังช่วยลดปัญหาสุขภาพหลายๆ อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไมเกรน ปวดประจำเดือน เหน็บชา ความดันเบาหวาน หรือแม้แต่ริดสีดวงค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้เวอร์นะคะ แต่เพราะว่าช่อฟ้าเนี่ยมีส่วนประกอบอย่างพุทราจีน ดอกคำฝอย พริกไทยดำ มะขามแขก กระเจี๊ยบ ปอกระบิด และหญ้าหวานค่ะ ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีนะคะว่าเหล่านี้เนี่ยมีสรรพคุณในการดูแลสุขภาพในด้านต่างๆ อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาอย่าเพิ่งคิดนะคะว่าช่อฟ้าต้องราคาแพงแน่ๆ เพราะว่าราคาของช่อฟ้าเนี่ยแค่ห่อละ 150 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าโอนเงินนะคะ 1-3 ห่อ คิดค่าส่งเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้า 4 ห่อขึ้นไปส่งให้ฟรีเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะให้เก็บเงินปลายทางก็ย่อมได้ค่ะ 1-3 ห่อค่าบริการเพียงแค่ 70 บาทเท่านั้น แต่ว่าถ้าสั่ง 4 ห่อขึ้นไปนะคะ ลดค่าส่งให้เหลือเพียงแค่ 20 บาทไปเลยค่ะ สนใจสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ